สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่รักและคิดถึงทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานเช่นเคยครับผมมื้อนี้พ่อใหญ่ตุ่ยมีเมนูมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับผมนั่นก็คือเป็นเมนูตับหวานพี่น้องครับผมมีขั้นตอนเฮ็ดจังไดเนี่ยเชิญพี่น้องมาเบิ่งครับผมก่อนอื่นพี่น้องครับ ก่อนอื่นพี่น้อง ตับหวานของเฮาพ่อใหญ่ตุ่ยได้ทำการทำความสะอาดแล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วล้างล้างน้ำ อย่างสะอาดแล้วเด้อพี่น้องครับผมเอาน้ำข้าวน้ำหยังเขาออกแล้วก็ ก็มีส่วนประกอบเนาะพี่น้องครับผมก็เป็นเครื่องลาบของเราธรรมดาเนาะมีมีชูรสแล้วก็รสดี แล้วก็พริกป่น แล้วก็ตามมาด้วยข้าวคั่วพี่น้องครับผมน้ำมะนาวแล้วก็น้ำปลา ครับผมน้ำเชื่อมน้อยนึงพี่น้องครับผมแล้วทางที่ครับพี่น้องครับผมก็มีหอมหอมพ่อใหญ่ตุ่ยเลยหั่นเรียบร้อยมีมีใบมะกรูดแล้วก็ผักผักชีใบเลื่อยแล้วก็ผักหอมพี่น้องครับผมอันนี้จะเป็นใบมะกรูดกับใบ ตะไคร้พี่น้องเวลานั้นเขาไปต้มน้ำต้มหยังเอาเอาตับของเขาไปลวกเด้อแล้วก็มีนี่พี่น้องครับผมหอมแขกมาพี่น้องครับผมตามนี้เด้อพี่น้องครับผมตามนี้มา ต่อไปพี่น้องครับผมเขาสิได้เอาตับเขานี่ขึ้นเตาลวกพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับผมหลังจากเขาเอาอัน หม้อขึ้นเตาเรียบร้อยน้ำเดือดได้ที่แล้วพี่น้องครับผมเขาเอาใบมะกรูดและและตะไคร้เอาลงไปต้มไว้กะว่าน้ำหอมเขาออกแล้วเด้อพี่น้องครับผมเขาก็สิได้ช้อนช้อนออกไปถิ่มเด้อพี่น้องครับผม ช้อนออกไปถิ่มเวลานั้นเขาเอาไอ้ตับลงมาเขาสิสิได้ดับกลิ่นคาวเป็นอย่างดีพี่น้องครับผม โอเคพี่น้องครับผมทีนี้เขาสิได้เอาน้ำเอาตับลงเลยพี่น้อง ตับหวานพี่น้องครับผมตับหวานเขาบ่ต้องเขาบ่ต้องกัน ให้เขาสุกมากเด้อพี่น้องครับผมเอาพอประมาณจักแปดสิบหรือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องครับผมถ้าหากเขาสุกมากเดี๋ยวตับเขาสิบ่นิ่มเด้อพี่น้องครับผม ถ้าหากเฮ็ดสุกมากเดี๋ยวตับเขาจะแข็งเนาะเขาจะบ่นิ่ม พี่น้องครับผม โอเคพี่น้องครับผมนี่นี่เอาประมาณนี้ นี่ นี่พี่น้องครับผมคือตับเขาจะเป็นนิ่มๆเด้อพี่น้อง ตับหมูสดๆเด้อพี่น้องครับผมตับหมูสดๆพ่อใหญ่ตุ๋ยเอามาเฮ็ด ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม ความสุกของเขาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากเขาสุกมากเดี๋ยวกับตับแข็งพี่น้องครับผมเดี๋ยวจะไม่อร่อยพี่น้องครับผมนี่พี่น้องครับผมเอาประมาณนี้ครับผมมาพี่น้องครับผมเอามาทำการปรุงเครื่องกันเลยพี่น้อง มาครับผมโอเคพี่น้องครับผมโอเค หลังจากเขาเรียบร้อยแล้วที่นี่เขาสิได้มาปรุงเครื่องกันเลยพี่น้องครับผม เขาจะได้นำเอาเกลือครับผมมีเกลือลงไปก่อน แล้วก็ตามมาด้วยข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วนี่พ่อใหญ่ตุยคั่วเองพี่น้องหอมหอมคั่วแล้วๆกะ กะคั่วใส่กันกับใบมะกรูดพี่น้องครับผม กินนี่ บ่ต้องถามถึงครับผมความหอมของข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ข้าวคั่วแล้วก็ตามมาด้วย พริกป่นพี่น้อง อันนี้พริกป่นพี่น้องพริกป่นนี่พ่อใหญ่ตุยก็คั่วเองเด้พี่น้องครับผมคั่วเองบดเองนี่หอมแล้วก็เผ็ด ความเผ็ดเขาจะได้เนาะพี่น้องครับผมถ้าหากเฮาเฮ็ดกินเฮาเฮาเฮ็ดขายนี่พ่อใหญ่ตุยแนะนำอย่าไปเอาพริกป่นไปซื้อที่เขาทำสำเร็จรูปอยู่ตลาดเด้อพี่น้อง แบบนั้นบ่หอมแล้วก็บ่รู้ว่า เขาคั่วมาโดนปานใดเนาะพี่น้องครับผม แล้วก็ตามมาด้วย น้ำมะนาวหน่อยหนึ่งพี่น้องครับผมอันนี้เป็นน้ำมันบักนาวคั้นพี่น้องครับผม พ่อใหญ่ตุยก็คั้นเองเพราะว่าพ่อใหญ่ตุยสิใส่บักนาวเปียงน้ำพี่น้องครับผม ใส่ มะนาว หั่นแว่นด้วยครับผมสิได้มีกลิ่นหอมๆเนาะ น้ำปลาครับผมตามมาด้วยน้ำปลา ใส่หน่อยนึงพอประมาณเนาะอันนี้ว่าเป็นสูตรตายตัวเด้อพี่น้องครับผมเป็นสูตรที่ว่าเฮ็ดแล้วๆซิมเนาะพี่น้องครับผมซิม ซิมเอง ที่ขาดไม่ได้พี่น้องครับผมผงนัวพี่น้องครับผม อ่า พี่น้องมักก็ใส่คันบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องครับผม แล้วก็ตามมาด้วยนี่พี่น้องครับผมน้ำเชื่อมเด้อต้องมีเด้อพี่น้องเพราะว่าตับหวานเขาต้องมีอยู่แล้วพี่น้องครับผม เขาต้องมีอยู่แล้วน้ำเชื่อมของเขานี่เอาใส่พอประมาณเนาะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวจะได้ซีเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเขาสิหวานเนียง เปรี้ยวหวานนำหน้าพี่น้องครับผม ตับหวานเด้อพี่น้องครับผมตับหวานเปรี้ยวหวานนำหน้า แล้วก็ตามไปด้วยรสดีครับผม รสดีนี่ เฮ็ดให้เขา นัวแล้วก็กลิ่นหอมพี่น้องครับผมดับกลิ่นคาวส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวเขาเค็มพี่น้อง นี่พี่น้องครับผมเรามาแต่งกลิ่นด้วยมะนาวครับผม มะนาวสด โอเคโอ้โห หอมขึ้นมาเลยพี่น้องครับผม หอมมากๆเลย พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเฮ็ดกินเลียดทานลองเบิ่งเด้อพี่น้องครับผม หรือว่าพี่น้องก็บ่มักตอนลวกตับลวกหยังบ่มักสุกก็แล้วแต่เนาะพี่น้องครับผมบางบางคนบางท่านก็เพิ่นสิลวกแค่น้อยเดียวเนาะ อันนี้พ่อใหญ่ตุยนี่ค่อนข้างที่ว่าที่สุกที่สุกเนี่ยพี่น้องครับผมตับครับ โอ้ยโซลพี่ก็ห้าง นี่พี่น้องครับผมโซลพี่ก็อ่อนอ่อน คนบ่ได้ถนัดหรอกเด้อพี่น้องครับผมเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุยหาขอตัวหาไอ้แนวคนใหม่ก่อนพี่น้องครับผมโซลพี่รู้สึกว่าเขาอ่อนสิห่างห่างแล้ว นี่พี่น้องครับผมหลังจากพ่อใหญ่ตุยได้ใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุงหยังเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผมโอ้โห หอมฟุ้งขึ้นมาเลยพี่น้องครับผม พอที่นี่เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุยขออนุญาตซิมน้อยหนึ่งพี่น้องครับผมซิมน้อยหนึ่งเพื่อ เขาจะขาดหยังเนาะ อือหือ โอเคพี่น้องบ่ต้องใส่หยังอีกเลยเป๊ะลงตัว นี่พี่น้องที่ที่นี้ หอมแขกพี่น้องครับผม ใส่หอมแขกแล้วก็มีผักชีใบเลื่อยต้นหอมหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องครับผม โอเคพี่น้องครับผมบ่ต้องใส่หลายปานใดประมาณนี้แหละพี่น้อง คนคนคนบัดเนี่ย ง่ายง่ายง่ายๆครับผมง่ายง่ายง่ายๆสไตล์พ่อใหญ่ตุยลุยอีสานพี่น้องครับผมลองพี่น้องลองก็ไปเฮ็ดกินเฮ็ดทานมึงเด้อพี่น้องครับผม ง่ายๆถึงหรือว่าเฮาสิเฮ็ดกินเอาไปเฮ็ดขายก็ได้พี่น้องครับผมขายดีมากๆเลยครับผมสูตรสูตรนี้ นี่คือเมนูตับหวานพี่น้องครับผมนี่เอาประมาณนี้พี่น้องครับเฮาบ่ต้องไปค้นอีหยังมากมายเดี๋ยวใบหอมใบหยังเขาสิบวบซ้ำเนาะพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับผม อ่าจากนี้ไปก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้เป็นคลิปคลิปเมนูตับหวานที่พ่อใหญ่ตุยได้นำเอามาเฮ็ดเอามานำเสนอพ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้องครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อพี่น้องครับผมเดี๋ยวไว้คลิปหน้ากันมีแนวใดดีๆพ่อใหญ่ตุยก็สิเอามานำเสนอพ่อแม่พี่น้องอีก อีกคือเก่าเด้อพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่ตุยลาพี่ลาน้องไปก่อนไว้คลิปหน้าเจอกันไหมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใหญ่ตุยเด้อพี่น้องครับผมสวัสดีครับ